มาตรการป้องกันควบคุมโรคในพื้นที่เฉพาะ Bubble and Seal ในสถานประกอบกิจการ Bubble and Seal เพื่อการป้องกันโรค ใช้สำหรับสถานประกอบกิจการทุกประเภททุกขนาดที่ยังไม่พบพนักงานติดเชื้อ ภายใต้แนวคิด จัดกลุ่ม คุมไว ลดการแพร่กระจาย รายได้ไม่สูญเสีย โดยมีขั้นตอนการดำเนินการดังนี้ หนึ่ง จัดกลุ่มการทำงาน แยกเป็นกลุ่มย่อย หรือ small bubble โดยพิจารณาประเมินความเสี่ยงตามแต่ละกลุ่มย่อย และใช้สัญลักษณ์ หรือป้ายห้อยคอแยกสี เพื่อไม่ให้ปะปนกันระหว่างกลุ่มย่อย สอง จัดกลุ่มเปราะบางให้อยู่ในกลุ่มย่อยเดียวกัน ทำงานในพื้นที่เฉพาะตามบริบทของโรงงาน สาม จัดทำทะเบียนรายชื่อกลุ่มย่อย และมีหัวหน้าควบคุมกำกับติดตาม สี่ มีการประเมินความเสี่ยง ได้แก่ การประเมินไทยเซฟไทย แจ้งผู้ติดเชื้อหรือผู้สัมผัสร่วมบ้าน และมีการคัดกรองอาการ โดยการวัดอุณหภูมิทุกวัน รวมทั้งปรับสภาพแวดล้อมในการทำงาน ห้า สุ่มตรวจพนักงาน ตามแนวทางการตรวจคัดกรอง ด้วยชุดตรวจ เอ ที เค ทุก หนึ่งถึงสอง เดือน เพื่อเฝ้าระวังและประเมินความเสี่ยง สำหรับจำนวนการสุ่มตรวจพนักงาน เป็นไปตามตาราง โดยวิธีคำนวณตามแนวทางระบาดวิทยา หก พนักงานใหม่ให้ตรวจหาเชื้อด้วยวิธี เอ ที เค หรือ อาร์ ที พี ซี อาร์ และกักตัว สิบสี่ วันก่อนเข้าทำงาน เจ็ด ปฏิบัติตามมาตรการ ดี เอ็ม เอช ที ที เอ อย่างเคร่งครัด เว้นระยะห่าง สวมหน้ากากอนามัย หมั่นล้างมือ ตรวจวัดอุณหภูมิ ตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า และการใช้แอปพลิเคชัน แปด จัดหาวัคซีนให้พนักงานอย่างครอบคลุม ไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ การจัดที่พักและการเดินทาง กรณีจัดที่พักให้ในโรงงาน ให้แยกที่พักตามกลุ่มย่อย หรือ small bubble ที่จัดไว้ ให้จัดทำทะเบียน กำกับเวลาเข้าออกตามโซนที่พัก กรณีจัดที่พักให้ในชุมชน แยกที่พักตามกลุ่มย่อย จัดทำทะเบียนกำกับเวลาเข้าออก และมีหัวหน้ากลุ่มเป็นผู้รับผิดชอบ ควบคุมการเดินทาง ไม่ให้ออกนอกเส้นทาง กรณีพักที่บ้าน จัดสภาพแวดล้อมที่พักให้สะอาดและปลอดภัย เว้นระยะห่าง สวมหน้ากากอนามัย หมั่นล้างมือ หลีกเลี่ยงการสังสรรค์หรือการรวมกลุ่มกับบุคคลอื่น และการเข้าไปในชุมชน สำหรับการเดินทาง กรณีพักในโรงงาน ให้เดินเท้ามาทำงานตามเส้นทางที่กำหนด สวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา กรณีโรงงานจัดรถรับส่ง ให้กำหนดจุดรับส่งที่ชัดเจน ไม่ออกนอกเส้นทาง มีการตรวจคัดกรองก่อนขึ้นรถ เว้นระยะห่าง และทำความสะอาดรถหลังใช้เสร็จ กรณีเดินทางโดยรถประจำทาง นั่งเว้นระยะห่าง สวมหน้ากากอนามัยตลอดระยะเวลาการเดินทาง หมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ กรณีเดินทางโดยรถส่วนตัว หลีกเลี่ยงการแวะหรือเข้าชุมชน ซึ่งแนวทางตามมาตรการ Bubble and Seal เพื่อการป้องกันโรค สถานประกอบกิจการสามารถนำ แปด ขั้นตอนนี้ไปประยุกต์ใช้ได้ตามบริบทของพื้นที่
ในท้ายสุดแล้วทั้งสองมาตรการไม่ว่าจะเป็น Bubble and Seal แบบป้องกัน หรือ Bubble and Seal แบบควบคุม ปัจจัยสำคัญคือสถานประกอบกิจการ จะต้องดำเนินการเรื่องนี้อย่างจริงจัง จึงจะควบคุมโรคและลดการแพร่เชื้อได้ ความสำคัญของการสื่อสารทำความเข้าใจให้กับพนักงาน เพื่อให้เกิดความร่วมมือและปฏิบัติตัวได้อย่างถูกต้องเป็นสิ่งสำคัญ ที่จะส่งผลให้สถานประกอบกิจการสามารถเผชิญและผ่านวิกฤตการณ์ครั้งนี้ไปได้ หากสถานประกอบกิจการและพนักงานทุกคนให้ความร่วมมือกัน ในการดำเนินการตามมาตรการ Bubble and Seal อย่างเคร่งครัดและต่อเนื่อง ก็จะส่งผลดีต่อสถานประกอบกิจการเอง จะได้สามารถดำเนินกิจการของตัวเองต่อไปได้ พนักงานก็จะปลอดภัย มีงานทำไม่ต้องหยุดงาน ชุมชนก็จะห่างไกลจากโรค อีกทั้งเป็นการฟื้นฟูเสริมสร้างเศรษฐกิจของประเทศอีกด้วยครับ
Bubble and Seal ปกป้องได้ ควบคุมไว แรงงานปลอดภัย เศรษฐกิจไทยเดินหน้า